อะไรนะ ใช่ ว่างั้นแหละ
ไทยบ้านเราแห้ง อ่ะพี่มาลองหนึ่งที่มาไหม โอ้คิดถึงมากเลย
ไม่ฉันไปตลาด เดี๋ยวมาเข้าใจไหม
เฮ้ยครั้งนี้จ่อยจะไม่ทนเฮ้ยจ่อยขนมาหมด
แป๊บนึงนะ ยืนไปก่อน เออใกล้ละได้ละโอเคหนึ่งสองโอเคพออะไรมาวางมันดูเท่มากเลยว่ะวัดแสงค่ะ โอเค ประมาณสิบเอ็ดร้อยยี่สิบห้า
What the fuck are you looking for?
เนี่ยต้องรอแดดมันเข้มกว่าเนี้ยมันจะสวย ใช่ปะตอนนี้แดดมันมันมันไปแล้วเนี่ยถึงบอกไงว่างๆ เจ้ากับข้าไปสไปถ่าย street ด้วยกันดีกว่า ไปหาเรื่องโดนกระทืบดีกว่า
แล้วดูกล้องกูตัวเท่าบ้าน
ฉันจะเก็บโพลารอยด์รูปหนึ่งพี่ก็ยืนอย่างนั้นแป๊บหนึ่งนะ พี่ก็ยืนอย่างนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวยืนยืนอย่างนี้ ฮะ
ถ่ายหน้าร้านอย่างเดียวไหม
ฮะ
ถ่ายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ
ไม่ไม่ไม่ยืนอย่างนั้นแหละ
ถ่ายถ่ายพี่ก้อยด้วย
ใช่พี่ก้อยด้วยเออ ผมทำคอนเทนต์ในนี้อยู่ไงพี่ ถ่ายรูปโพลารอยด์ทุกวันอะเป็นเวลาหนึ่งปีอะตอนนี้รูปที่ร้อยกว่าแล้วโอเค แป๊บนะคะช่วยครับช่วยโอเค ประมาณเท่านี้หนึ่งสอง โอเค ขอบคุณครับ รอ develop เสร็จ
ต้นสั่งยัง
สั่งแล้วสั่งแล้วเมื่อกี้สั่ง
สั่งเมนูไหน
เอ่อแบบใหญ่ครับเป็นเอ่อเป็นราเมงแต่ว่าใหญ่กว่า
โอ้
ร้อย
จัมโบ้เปล่า
ใช่ใช่นั่นแหละจัมโบ้
คุณสั่งอะไรคะเราไม่กินเปล่า
แล้วก็สั่งมาด้วย
สุดยอด
จัมโบ้มันเท่าไหร่นะ
เยี่ยมจัมโบ้ร้อย
สี่เก้าปะ
ฉันยืมพอไปเธอนาที
เอาแบงค์
จำไม่ได้โอ้โหจัมโบ้เท่าไหร่มันร้อยสี่เก้า
ร้อยสี่เก้า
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 ไม่ใช่สายเราเราไม่สายเรา
สองร้อยกว่าบาท
เสร็จแล้วเราจะไปเดินไหนต่อไหม
นั่นสิ
เดินเล่นเหรอ
เดินเล่นเวลาเยอะแยะเลยเนี่ย
มิวสิกคอนเสิร์ต
เราอยู่ถึงกี่โมง
คีโนะคุนิยะ
เออจะจะไปเดินชิโนะเหมือนกัน
คีโนะ
คือร้าน
ร้านหนังสือ
เออไป
ร้านหนังสือที่ที่ให้แบบว่า the best ร้านหนังสือ
ที่ไปซื้อ Star Wars ร้านที่ซื้อ Star Wars
อ๋อ ไม่รู้
ร้านอะไรไม่รู้จักคิโนะไม่รู้จัก
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้โกรธ
ร้านอะไร
ร้านอะไรกูเรนโนยูมิยะ
จัมโบ้
เชียร์
กูเรนโนยูมิยะ
ขอ insert หน่อยดิ
ไปเดินที่ที่อะไรนะ
ยกเส้นขึ้นมาหน่อยได้ปะแบบคีบเส้นขึ้นมาเชี่ย
เอาเนี่ยอะไร
อ่าแมน
มิสเตอร์บอล
insert
ไม่ทันละเติ้ล insert ไม่
มีจิ้วไหมไม่มีไหมโอ้ป๊าป๊าเขานู่นนู่นยกซดเร็ว
มันหมดไปแล้วชามนึง
ยกซดเร็ว
อ่ะคุกเลยเพื่อน
ป๊าป๊าทำไมไม่ไปข้างๆนู่นข้างๆนี่
มันจะได้แบบนี้ไง
ไม่พอวะน้ำอ่ะ
อ๋อนึกว่าจะเอาอีกอันนึงไม่พอ
อันนี้ข้าวอันนี้เพิ่มไข่ด้วยเนี่ย
เปล่ากูเอาไข่จากเนี่ยไปไว้นู่น
อ๋อ
อันนี้อันนี้เขามาบ่อยปะที่เนี่ยเอาตู้ครบยังครบแล้ว
แล้วครับมีอันเดียว
ลองไงไปตรงๆแบบไม่ต้องอ้อม
น้ำอ่ะ
มึงจะถ่ายกูอยู่เหรอ
ฮะ
โอเคได้จัดไปถ้ามันโลกปากกูอะ
ในเมื่อกูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะเพื่อนกูเป็นคอนเทนต์มากกว่ากูไง
สุดที่ใครได้ของใครเข้า
ผมออกกำลังกายบ่อยทุกวันนะ
หน่อไม้ใช่ไหมก็กินแหละแต่ว่าจะเอาไปก็ได้
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
มันเป็นยังไง
อืมอ๋ออืมร้อน
เราแย่ง
อร่อยเผ็ด
เออไปเพื่อนไปตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมเลย
มองไม่เห็นนะ
Spicy
ไปซิไปตั้งนาน
ไม่เราช้า
It's pretty good.
เฮ้ยเอิร์ธมีของแถม
เออ น้ำอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้
เต็มตา เต็มตา รอดู Vlog เจ็ดนะครับ
ถูกต้องเลย มีคนบอกทางผิดพาขึ้นไปตรงนู่น
เออ
ออกได้ออกไปชั้นล่าง ไม่มาก
ตรงชั้นล่าง
เดินบนสกายวอล์กคนมันเยอะ ไม่เดิน
เราเดินข้างล่างแทน
เดินข้างล่างโดนรถชนแทน
โดน
โดนรถชนแทน ไปเลื่อนนี้ไม่เว้นกันเลยมันจะขึ้นให้ได้เลย
ว่าเชียร์เยี่ยฟิล์มติดกูแล้วไอ้สัส เชื่อแล้วว่าเยี่ยฟิล์มติดกูละ เลี้ยวได้ก็เลี้ยวแต่ไม่รู้ไปไหน
อย่าเชื่อมาเลยจริง
เชื่อปะ ถ้าแม่งแบบมีการแบบเออเราไปเที่ยวกันอ่ะแล้วมีการวันไหนออกขับรถอ่ะ ทุกคนจะไม่นั่งรถไอ้เหี้ยฟิล์ม
รถกูเนี่ยนะ ขับชิว
มึงอยู่ไหนแล้วแป๊บนึงกูอยู่ยะลามึงทำเหี้ยอะไรกูจะไปคาน
ไปยาร่า
ๆโอ้ยอยากอยากอยากเหยียบระเบิดมากเลยเหรอ อยากไปเหยียบระเบิด
That's some rich boy right there.
There, rich boy with light
เออโคตร rich
Rich boy with the light
เออ ไอ้เหี้ยเห็นไรกล้าใจสั่นเลยกู
แมวเดินสองขานี่หว่า
จะเทถ่ายลงอยู่ไหลแต่ชาวโซเชียลได้ของใหม่ก็ลืมของเก่าซะแล้วมนุษย์ที่น่าเห็นกาแฟบอสหนึ่งในใจคุณ
ตัวเชี่ยอะไรมาส่งพิซซ่าวะน่ะ
เปล่าวัดระยะอยู่
ดาวแน่ๆเลยเฮ้ยเอาลงเฟซดีกว่า
อ่าวัดมา
คนบนดาวดวงนี้พอเห็นมนุษย์ต่างดาวก็จะตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ ตกใจยิ่งกว่านายกตู่ได้เป็นนายกสองรอบติดอีก
เฮ้ยบินได้ด้วยเฮ้ยของจริงเหรอวะเนี่ยตัดต่อแน่ๆเลย
ไปพวกเองก็ไม่เชื่อหรอกเนาะงั้นก็จะมาผ้าเลยสิ
อืมงั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ
แปลข้างในดู
แบบไหนอ่ะ
โอ้โหแต่ตัวแล้วเอ็มไอ
เออหลับตาไว้หลับตาไว้
คุณโจร
เออ
เพื่อความก้าวหน้าของมนุษย์เราจะต้องพาชำแหละคุณ ไม่มีทางพูดไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ยอมเองนะฮะยอมก็เหี้ยแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วจับบึดจับบึด
มันปั่นจักรยานเป็นด้วยครับโอ้ยนึกว่าบินได้อย่างเดียว
เฮ้ย
รอ develop เสร็จ
มาแล้วนะ
Guinness World Record วันนี้นะคะการลืมตา
ให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่อยๆช่อยนะพวกเราค่อยๆช่อย
ไม่ได้แดกคือเลย
เหมือนได้เวลาเช็คเอาท์เลย
อืม
เหมือนได้เวลาเช็คเอาท์เลย
อืม
โอเค ได้เลย ไอตอนขับก็ลืมให้ถ่ายเก็บไว้
ถ่ายไว้ป่ะ
ตอนตอนขับไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ถูก
เอ้า
ไม่เป็นไรรอบหน้า
คราวหน้าคราวหน้า
รอบหน้าเอามาเลย
เออ อ้าววางนิ้วเลยครับรอบหน้าอย่าลืมนะ
ครับผม
ได้เผื่อไปดูมุกตอนช็อตตลกตลก
อืมปกติผมทำไอ้นี่ไงพี่ผมทำรายการไง
อ๋อเหรอ
อืม
ลง YouTube เหรอขอแล้วขอแล้ว
ใช่ใช่มีมี YouTube แล้วก็เพจพี่
อ๋อเหรอ
เป็นผมเป็นไอ้นี่ไงผมเป็นทำผมเป็นช่างภาพไง
อ๋อ
แล้วแบบเออนะทำคอนช่วงนี้ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปวันละหนึ่งรูปอยู่ไง
อ๋อ คราวหน้าคราวหน้า
คราวหน้า
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วกลับได้เลย
โอเคขอบคุณครับ
อย่าอย่าให้ติดกูนะ
เปื่อยนะฮะมีคนเปื่อยแฉมากเลยเฮีย
แล้วเป็นคนชวนด้วย
เออ นี่นะบอกว่า ฉันยังไงก็ได้นะฮะ
แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยสูตรอย่างเงี้ยแล้วก็ไข่ไป
ทำไมกูมาแป๊บเดียวเหงื่อกูซกเลยวะไอ้เหี้ย
ยังไม่หมดนะเหลือคิวถ่ายเติ้ลอีกนิดนึง
ใช่
ตั้งกล้องถ่ายเฉย
ดูดิ
ของนี้ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
เปียกชิบหายเลย
ก็เหลือถ่ายซีนจบแล้วก็ซีนเป็นซีนรถสองซีน แล้วก็มีเสียงเป็นซีนที่แบบถ่ายว่าภูมิเล่นกีตาร์แล้วแบบอัดทางนี้อะไรเงี้ย
เนี่ย
ร้อนนะคะ
ร้อนมากเลยค่ะ
อืม มาลูกหาบมานี่มานี่เดี๋ยวมา
ไอ้ที่บอกเนี่ยก็คือแบบผมมาแค่ซีนตอน happy อย่างเดียว
ยืม
ลากจูง จอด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  ไปใช่
ใช่มึงถ่ายไปเลยถ่ายแล้วอยากอยู่ตรงไหนอยู่เลย
เอายัง
บิวตัวเองอยู่ไหม เปิดเพลงบิวยัง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออยืมมาอย่างงี้อ่ะแป๊บนึง
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
กู speed มาสิบวิแล้ว
เออ speed มาสิบวิแล้ว
โอเค
เปิดเพลงบิวกัน